บล็อกคาเฟ่ญี่ปุ่นมาแล้ว ขอพาทุกคนไปต่อแถวรอชิมกาแฟอร่อยๆ กันที่โตเกียว Ginza เรากำลังพูดถึงร้านนี้ Glitch Coffee and Roasters Ginza เป็นร้านกาแฟที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวแบบสุดๆ ไปเลย มาทีไรก็ต้องต่อคิวตลอด และด้วยความที่เขาเป็น Coffee Roaster นะครับ กาแฟของเขาเนี่ยมีคาแรคเตอร์น่าสนใจมากๆ เมล็ดกาแฟมีให้เลือกหลากหลาย rate ราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพัน ไทยบาทนะ ไม่ใช่เยน ร้านกาแฟเปิดบริการแล้วไปสั่งกาแฟพร้อมกันเลยครับ การจะมาที่ร้านนี้เดินทางง่ายมาก ๆ เลยนะครับ มาด้วยโตเกียวเมโทรฮิบิยะไลน์สถานีฮิกาชิ Ginza ทางออก H10 ถ้าขึ้นมาแล้วเจอรอสันแปลว่าถูกแล้วครับ จากนั้นเดินต่อไปอีกประมาณ 100 เมตร ก็จะถึงหน้าร้านเลย พอเห็นป้ายอาคารวอร์ดก็แปลว่าเรามาถึงร้านเรียบร้อยแล้วครับ ขอต้อนรับสู่ร้าน Glitch Coffee and Roasters Ginza ครับ ร้านกาแฟที่ได้รับความนิยมสุด ๆ จากนักท่องเที่ยว อ้าว แล้วไหนบอกว่าร้านนี้คิวยาวมากๆทำไมไม่มีคน แน่นอนสิครับ ก็เราเล่นมาก่อนร้านเปิดครึ่งชั่วโมง ร้านนี้เปิดตอน 9 โมงเช้านะครับ แต่ว่าตอนที่เรามาถึงเนี่ยประมาณ 8 โมงครึ่งเลยต้องรอแป๊บนึง
เริ่มมีคิวแล้วนะครับ อีกประมาณ 15 นาทีร้านจะเปิดนะ เราคิวหนึ่ง ตอนนี้ในร้านก็คือมีความเคลื่อนไหวแล้วแหละ เขามาเตรียมร้านตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าสมการรอคอยของเราไหม
นี่ก็น่าจะการันตีได้แล้วนะครับ ว่าที่เนี่ยของเขาว่าเด็ดจริง เพราะว่าคนเนี่ยมารอคิวตั้งแต่ก่อนร้านเปิด 30 นาทีกันเลย แต่ส่วนใหญ่ที่มารอก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ไม่ค่อยเห็นคนท้องถิ่นเท่าไหร่ แล้ววันที่เรามาเนี่ยก็เป็นวันธรรมดาด้วยนะครับ คนยังเยอะขนาดนี้เลย แล้วที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็น take away นะครับ เพราะว่าพื้นที่ในร้านเนี่ยไม่ค่อยกว้าง เข้ามาแล้วนะครับ เลือกเมล็ดกาแฟ จากนั้นก็สั่งเป็น drip หรือว่าเป็นเอสเปรสโซ่ได้เลย วันนี้มีเมล็ดกาแฟให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับ ราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพัน สนใจตัวไหนสามารถคุยกับน้องบาริสต้าหน้าร้านได้เลย สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างดีครับ อยากถามเพิ่มมากๆนะครับ แต่ว่าเกรงใจคิวที่รอหน้าร้าน
This is the tasting cup. Will be the beans information, country, area, farm name, and variety processing.
อือหือ
Top part will be the flavors you can taste from the coffee, so you can really well enjoy it later. This one process natural wash, very interesting.
อืม
Use nitrogen in the process. And flavors like melon juice, sweet juicy, sweet,
วันนี้ตัว
อือหือ
sweet.
ที่เราเลือกมาจะอยู่ที่ราคาต่อแก้ว 1,100 เยนครับ character ที่เลือกมาวันนี้จะเป็นผลไม้แต่ไม่ใช่ผลไม้กลุ่มเปรี้ยวนะครับ เดี๋ยวมารอชิมพร้อมกันว่าเป็นยังไง ตอนที่เขาเอามาเสิร์ฟให้เนี่ยบอกเลยว่ากาแฟกลิ่นดีมากๆเลยครับ อยากจะชิมไวๆแล้ว ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราออกไปอร่อยกันข้างนอกนะ คนถัดไปเขาจะได้เข้ามาสั่งกาแฟกันบ้าง แล้วตอนที่ออกมาคือตกใจมากเลยครับ เพราะว่าคิวยาวมากๆ วันนี้เราเลือกสั่งมาเป็น drip ร้อนนะครับ อยากจะสัมผัส character ของเมล็ดกาแฟเขาแบบฉ่ำๆไปเลย ชิมกัน
หอมมาก หอมเหมือนแตงโม หอมเหมือน พีช ดีมากนะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่ทำมาก็คือกำลังดีเลย มันไม่ได้ร้อนกำลังแบบอุ่นๆ ดื่มง่ายๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูด้วยความที่มันค่อนข้างแพงเราก็จะค่อยๆ ดื่มไปให้มันเปลี่ยนอุณหภูมิดูว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนไหม เขาเป็น light roast นะ แต่ว่ามันไม่ติดเปรี้ยวเลย แล้วก็ อร่อยมากๆนะครับ
ลองเปลี่ยนอุณหภูมิแล้วนะครับ รสชาติไม่เปลี่ยนนะครับ stable มาก ร้านเขาคนเยอะตลอดเลยนะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราเดินไปซึคิจิไปทานอะไรเสร็จกลับมาคนก็ยังเต็มอยู่เลย ใครที่กำลังมีแผนจะมาโตเกียวปลายปีนี้นะครับ อย่าลืมปักหมุดร้านนี้ไว้ Glitch Coffee and Roasters แล้วใครที่ชอบคลิปรีวิวร้านกาแฟสไตล์ Pai Young Channel แบบนี้นะครับ ยังไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราเอาไว้ด้วย เพราะเรายังมี list ร้านกาแฟอร่อยๆในโตเกียวกันอีกเยอะเลยสำหรับวันนี้ไปแล้ว bye จ้า